นี้ประมาณห้าสิบบาท เป็นสลัด แซนด์วิช พกติดกระเป๋าไหมพรุ่งนี้ อันนี้ก็ประมาณหกสิบกว่าบาทนะ แซนด์วิช อันนี้เป็น เหมือนลูกชิ้นนะคะ นี่ก็ประมาณหกสิบบาท ไม่ถึงหกสิบด้วย อันนี้เป็นผักดอง อันนี้อาหารสำเร็จเป็นผักดองแล้วก็มีทาโกะหนวดหนวดปลาหมึกด้วย อันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าบาท อันนี้ก็เป็นอาหารสำเร็จ ประมาณสัก สี่สิบกว่าบาท ไม่ถึงหกสิบ ห้าสิบกว่าบาท มีไข่หวานด้วย ไข่หวานนี่ประมาณยี่สิบสามสิบนี่ถูก ถูกมากเลย นี่ร้านซันพลาซ่า อยู่ใกล้ๆที่พักนะคะมาเดินตอน หลังจากเลิกงาน เอ๊ะ เลิกจากเที่ยวแล้ว